จะไปจังไอ้สมศักดิ์หน่อยนะมึงเอ้ย เนี่ยลุ้นเข้าสี่ได้สบาย
เอาละครับเริ่มเกมในรอบ8เข้า4แล้วนะฮะ ระหว่างทีมสองพี่น้องมอเตอร์ครับตอนนี้ อยู่ในฝั่งผู้บรรยายครับ ก็ได้กำลังใจแรงเชียร์จากทางบ้านนะฮะน่าจะเป็นไม่น่าจะเป็นแล้วครับภรรยาหมายเลข4หน้าซ้ายชงเนี่ยจะปุ้มครับ <laughs> ให้กำลังใจแรงเชียร์มาแล้วนะครับ พบกับทีม
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
ผู้ใหญ่ต้อมครับ จาก คีรีมาศนี่แหละฮะเอาละครับใครจะได้เข้ารอบ8รอบ4ทีมเป็นทีมแรกแล้วครับคู่แรกฮะ
5
ตอนนี้ก็ชมกันยาวๆครับ
สองพี่น้องได้แต้ม1 2
แต้มตอนนี้ตามอยู่1-2ครับทีมผู้ใหญ่ต้อมฮะลูกนี้เปิดไม่ดีแต่ว่าแก้ไขไปดียังเกี่ยวได้อยู่ครับทีมผู้ใหญ่ต้อม โอ้แก้ไขลูกนี้ไม่ข้ามมาแล้วครับเป็นแต้มของทีมสองพี่น้อง
สองพี่น้องได้แต้ม 1 3
ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามครับเป็นแต้มของทีมสองพี่น้องมอเตอร์เอาละฮะ
สองพี่น้องได้แต้ม
ตามอยู่1-4ครับทีมผู้ใหญ่ต้อม
1หยุดครับ พร้อม1 4
1-4เข้าช่องซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับสองพี่น้องลูกนี้เจ้าโรเบิร์ตทิ้งน้องน้อยเอาละครับเตะล็อกแต้มได้
สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม
มาดีแล้วนะครับเริ่มต้นเกมขึ้นนำไปแล้วฮะ5-1ครับ
5 1สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม
โอ้ลูกนี้กรรมการบอกว่าลงครับเป็นแต้มของทีมสองพี่น้อง
6 1
แต้มขึ้นไปที่6-1ในรอบนี้ทาง ผู้จัดบอกว่ายังต้องใช้แต้ม15แต้มอยู่นะครับเพราะว่า เวลาเริ่ม
สองพี่น้องได้แต้ม
มืด เข้ามาแล้วนะฮะ จะใช้21แต้มในรอบ4ทีมนะครับแต่ตอนนี้ต้องใช้15ก่อนฮะ
7
เพราะยังเหลืออีก4คู่ครับเดี๋ยวมิฉะนั้นจะดึกมากไป
สองพี่น้องได้แต้ม
กว่านี้นะฮะก็เลยต้องใช้แต้ม15เพื่อกระชับเวลามานิดนึงครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ
1 8
แต้มตามอยู่1-8ครับทีมผู้ใหญ่ต้อมมาหน้าซ้ายโอ้โหดูจะปุ้มครับจับชงให้เจ้าเบิร์ด แต่ว่าลูกนี้เตะติดบล็อก
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม 2 พร้อม2 8
แต้มตัวนี้ตามอยู่2-8ครับ โอ้ดูจะปุ้มครับจับซ้ายชงซ้ายห่างนิดนึง จะเบิดแก้ไขไม่ข้ามแล้วฮะ
เปลี่ยนต้อมได้แต้ม 3 3 8
โอ้ลูกนี้เสิร์ฟดีครับเข้าช่องซ้ายฮะ
เปลี่ยนต้อมได้แต้ม เปลี่ยนส่ง
เปิดไม่ได้แล้วครับสองพี่น้องมอเตอร์แต้มขยับขึ้นมาฮะ เปลี่ยนมาทางสองพี่น้องมอเตอร์จะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับขึ้นนำอยู่8-4
8 4
สวัสดีครับคุณประภัสสรพุ่มบัว เชียร์ทีมเจ๊ปอสั่งลุยค่ะแข่งคู่ไหนคะอ๋อ อุ้ย
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
เจ๊ปอสั่งลุยคู่ที่3ครับเจอกับทีมสมศักดิ์ ทีมสมศักดิ์ก็คือนำทีมโดยพี่อ้นสุภาพนะฮะคู่ที่3ครับ
8 5
ในรอบนี้จะเหลือ4คู่นะฮะรอบ8ทีมเข้า4ครับคู่นี้เป็นคู่แรกฮะ เพราะ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
หมายความว่าในรอบนี้นะฮะใครเข้า4ทีมถือว่า มีเงินรางวัลติดไม้ติดมือแน่นอนครับ อยู่ที่ท่านจะ
8
ไปได้ที่3ร่วมหรือได้รองชนะเลิศหรืออาจจะไปถึงชิงชนะเลิศได้ที่1ก็แล้วแต่นะฮะ
สองพี่น้องได้แต้มเปลี่ยนส่ง
ชมกันยาวๆครับ
พร้อม6 9
แต้มอยู่ที่6-9ครับ เข้าช่องซ้ายอีกแล้วครับโอ้โห
เปลี่ยนต้อมได้แต้ม
เอาละฮะ เหมือนว่าเข้าช่องซ้ายแล้วจะกักกักกันนะครับ
คุณต้อมกลับไปอยู่สนาม ตอนนี้เราขอเวลานอก
ระหว่าง อาจมะกับ ตะปุ้มนะฮะ
หมดเวลานอกครับ ลงสนาม
เอาแล้วนะครับหมดเวลานอกฮะ ชมเกมในรอบ8เข้า4กันต่อครับ
พร้อม
ระหว่างสองพี่น้องมอเตอร์ในชุดสีฟ้าฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะครับ พบกับทีมผู้ใหญ่ต้อม ฝั่งตรงข้าม
7 9
แต้มอยู่ที่7-9ครับ เข้าช่องซ้ายคราวนี้เปิดได้ครับเจ้าเบิร์ดชงเองเตะเองโอ้ติดบล็อกครับเอาละฮะ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
เริ่มมีเสียงเชียร์อยู่ด้านหลังแล้วครับ
พร้อม8 9
แต้มขยับมาที่8-9ครับ ตัดหยอดลูกนี้ข้ามไหมไม่ข้าม
สองพี่น้องได้แต้ม 7-2
เอาละเป็นแต้มของทีมสองพี่น้องมอเตอร์ ก็ยังไม่ แน่ไม่นอนครับไม่รู้ว่าใครจะเก็บในเซตแรกได้นะครับ เพราะว่าแต้มไม่ห่างเท่าไหร่ครับ
10 8
10-8หน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับผู้ใหญ่ต้อม แก้ไขข้ามมา
สองพี่น้องได้แต้ม
ลูกนี้ออกหลังครับเป็นแต้มให้ทีมสองพี่น้องมอเตอร์
11 8
แต้ม ขยับมาแล้วฮะ11-8 ไปด้านซ้ายยังเปิดได้อยู่ครับ เตะลูกนี้ติดบล็อก
สองพี่น้องได้แต้ม
โอ้โห สองพี่น้องมาดีแล้วครับ ทำอะไรก็ดีไปหมดนะชั่วโมงนี้
12 8
12-8คราวนี้ช่องซ้ายสุดเปิดไม่ได้ครับโอ้สืบดีฮะ
สองพี่น้องได้แต้ม
เจ้ามะนะฮะ
7-2 8 13
แต้มอยู่ที่8-13ครับหมาหน้าขวาเปิดไม่ดี โอ้แต่ว่างัดขึ้นมาแล้วตีหัวข้ามไปยังเกี่ยวอยู่ครับ เจ้าเบิดว่าไงครับ
สองพี่น้องได้แต้ม
โอ้ลูกนี้แก้ไขดีครับเป็นแต้มให้ทีมสองพี่น้อง
พร้อม อีกแต้มเดียวเกม
ขึ้นแท่นแล้วครับในเซตแรก
8 14
รอ8เข้า4ครับสองพี่น้องมอเตอร์ ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังเอานะฮะเซตแรก
สองพี่น้องได้แต้ม 15 ต่อเกมกีฬาสนามเปลี่ยนแดน
สองพี่น้องมอเตอร์ครับ เอาชนะทีมผู้ใหญ่ต้อมไปได้ก่อนนะฮะ
ผลการแข่งขันในเซตที่
รอบนี้
สองพี่น้องมอเตอร์ชนะด้วยคะแนน
ไม่มีใครยอมใครแล้วนะครับ 8เข้า 4ฮะความหวังแต่ละทีมที่ส่งเข้ามาร่วมในครั้งนี้ก็อยากจะได้เข้ารอบ4ครับในเบื้องต้นฮะ
15 ต่อ 8 นักกีฬา
แล้วก็เข้ารอบ4แล้วไปวัดกันต่อครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเปลี่ยนแดนแล้วก็พักเซต ต้องมาชมกันต่อในเซตที่2นะครับว่า สองพี่น้องมอเตอร์จะเก็บเซต2ได้หรือไม่ ส่วนทีมผู้ใหญ่ต้อมครับ ก็ต้องพยายามฮะเอาชนะในเซต2นี้ให้ได้เพื่อมีเซต3 ครับ
หมดเวลาพักครับ ส่งทีมยืนเส้นหลัง
เราก็เดาไม่ได้ทายไม่ออกบอกไม่ถูกครับ
สำหรับในการแข่งขันในเซตที่สอง
อยู่ที่เกมเท่านั้นนะฮะว่า
ผู้ใหญ่ต้องส่ง ลงสนามครับ
ทีมไหนจะเก็บได้ครับ
ตอนนี้พร้อมเริ่ม 0-0
เริ่มเกมในเซตที่2แล้วครับรอบ8ทีมเข้า4ตอนนี้ทีมผู้ใหญ่ต้อมเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ทางฝั่งผู้บรรยายครับ
สองพี่น้องได้แต้ม
ส่วนทีมสองพี่น้องอยู่ในฝั่งตรงข้ามผู้บรรยายฮะ
0-1
แต้มแรกเป็นของสองพี่น้องมอเตอร์ครับ โอ้ยลูกนี้เข้าช่องซ้ายยังอยู่ครับสองพี่น้องมอเตอร์เตะล็อกแต้มได้ไหมไม่ข้ามนะฮะเป็นแต้มของทีมผู้ใหญ่ต้อม
เดี๋ยวตัวได้แต้ม 1 เท่า
แต้มอยู่ที่1เท่า ลูกนี้ ล้นมาเอาละครับผู้ใหญ่ต้อมว่าไงเอ่ย ลูกล้นไปเหมือนกันตีหัวมาจังหวะเดียวยังเกี่ยวเดียวได้อยู่ครับ โอ้โหสุดท้ายแล้วเป็นแต้มของสองพี่น้องมอเตอร์ฮะ
สองพี่น้องได้แต้ม ประจำที่2-1
แต้มอยู่ที่2-1ครับ โอ้โหลูกนี้
สองพี่น้องได้แต้ม
ปาดออกไปนอกสนามค่อนข้างเยอะเลยนะฮะทีมผู้ใหญ่ต้อมครับจากคีรีมาศ
3-1สองพี่น้องได้แต้ม4-1
โอ้โหลูกนี้
สองพี่น้องได้แต้ม
เตะเบิร์ดออกหลังไปเยอะเลยนะครับ
2 1 5สองพี่น้องได้แต้ม
ลูกนี้เสริมไม่ข้ามครับทีมผู้ใหญ่ต้อม
1 6
โอ้โหแต้มตามอยู่1-6ครับ เอาละฮะโอ้แต่ลูกนี้เสิร์ฟเข้าช่องดีครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม2 6
แต้มอยู่ที่2-6เข้าช่องซ้ายเปิดไม่ดีแล้วครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
แต้มขยับมาแล้วฮะเปลี่ยนมาทางสองพี่น้องมอเตอร์จะได้เสิร์ฟครับ ขึ้นนำอยู่6-3
6 3ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม6 4
โอ้ลูกนี้แตะหยอดสวยครับทีมผู้ใหญ่ต้อมฮะ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม 2 6 5
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังครับเป็นแต้มของทีมผู้ใหญ่ต้อมนะฮะเอาแล้วครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
แต้มขยับขึ้นมานะฮะอยู่ที่6 เท่า
6 เท่า
ลูกนี้แก้ไขดีครับเป็นแต้มฮะ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
ทีมผู้ใหญ่ต้อมจากคีรีมาศ
ครับสันติสนามสองพี่น้องขอเวลานอกหมดเวลานอกครับ
หมดเวลานอกครับกลับเข้ามาชมเกมกันต่อฮะในรอบ8เข้า4คู่แรกครับ
6
ลูกนี้เสิร์ฟออกหลังฮะเป็นแต้มทีมสองพี่น้อง
สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม7 เท่า
โอ้ลูกนี้พลิกเน็ตสวยงามครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม 7 2 7-8
มาหน้าซ้ายยังเปิดได้อยู่ ลึกไปไหม
สองพี่น้องได้แต้ม
เรียบร้อยครับเป็นแต้มของทีมสองพี่น้องฮะ สวัสดีครับสวัสดีคุณอะไรนะฮะเกรียงไกรเหรอครับ เอาหน่อยโรเบิร์ต
8-9
<laughs> เอาละ เจ้าโรเบิร์ต ได้กำลังแรงใจแรงเชียร์แล้วครับ
สองพี่น้องได้แต้ม
ในเซตแรกสองพี่น้องเอาชนะไปได้ก่อนนะครับแล้วตอนนี้ในเซตที่สองก็ขึ้นนำ
นี่ครับ ผู้ใหญ่ต้อมขอเวลานอก
โอ้โหผู้ใหญ่ต้อมต้องขอเวลานอกอีกแล้วครับ โอ้
หมดเวลานอกครับลงสนาม
หมดเวลานอกครับ ทีมเรือไทยพิศักดิ์
พร้อม
หันเหมียวกลับบ้านแล้วครับอ๋อ
9-8
<laughs> ก็กลับไปฟิตซ้อมกันใหม่นะครับให้กำลังใจทุกทีมฮะ โอ้ยลูกนี
สอง้พี่น้องได้แต้ม7-2
เจ้าโรเบิร์ตเตะสุดยอดเลยฮะ โพธิ์ทะเลจัดที่ไหนครับ พี่เบิ้ล เดี๋ยวนะครับผมจำชื่อวัดไม่ได้ฮะ
2-8 10สองพี่น้องได้แต้ม
มันชื่อวัดอะไรไม่ทราบฮะพี่เบิ้ล มันลง พยอมหรือ
8
ขอมอะไรสักอย่างเนี่ยครับวัดอะไรก็ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่วัดขวางนะครับไม่ใช่วัดขวางครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม
FC ขอบคุณครับขอบคุณครับ FC พี่เคไว้นานๆพี่เคจะมี FC นะ จากศรีสำโรงครับ
9 11
ภาษาอังกฤษเดี๋ยวนะครับอะไรนะครับโคสะ พัทรพิมพ์
สองพี่น้องได้แต้ม
อเนกพงษ์เหรอฮะ ครับเดี๋ยวถ้าอย่างไรแล้วฝากติดตามไว้เรื่อยๆฮะพี่เบิ้ลเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พบกันครับเดี๋ยว คงได้รู้ฮะ
12-9
ผมอาศัยติดรถเจ้าบอยไปนะครับเพื่อที่จะไปถ่ายที่โพธิ์ทะเลฮะ
สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม
ในวันพรุ่งนี้นะครับแต่ผมขอไปดูที่สถานที่ก่อนครับว่า หนึ่ง แข่ง กลางแจ้งหรือกลางแจ้งหรือว่าในโดมนะฮะถ้ากลางแจ้งก็ขอดูสภาพ
13-9
อากาศก่อนนิดนึงนะครับ
ผู้ใหญ่ต้อมได้แต้ม่
แต อย่างไรแล้วไปถ่ายแน่นอนครับพรุ่งนี้ไปโพธิ์ทะเลครับ ก็คืนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะกลับกี่ทุ่มกี่ยามนะฮะแล้วพรุ่งนี้จะต้อง ติดรถเจ้าบอยไปตั้งแต่เช้าครับ
ออก
แล้ววันที่10ผมจะเดินทางไปพะเยาฮะไปถ่ายทอดที่พะเยาในวันที่11นะครับ
13
เป็นเหลี่ยมแบ็ค50 คู่หน้าโอเพ่นครับ
สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม
โอ้โหมันแน่นอนฮะ
เปลี่ยนส่ง
ได้ข่าวว่าไปหลายจังหวัดแล้วครับ ไปหลายจังหวัดนะฮะสุโขทัยพิษณุโลกอุทัย
อีกแต้มเดียวเกม
แพร่น่านพะเยาอะไรนี่ไปเยอะเลยครับ
14
อีกแต้มเดียวจะเกมนะครับในรอบ8เข้า4 ลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเรียบร้อยฮะในคู่แรก
สองพี่น้องมอเตอร์ได้แต้ม 15-10 เกมนักกีฬา
เราได้ทีมที่เข้ารอบ4 ไป1 ทีมนะฮะนั่นคือทีม
เปลี่ยนการแข่งขันสองพี่น้องมอเตอร์ชนะ 2-0 เซตขอบคุณครับ
สองพี่น้องมอเตอร์ครับ